สวัสดีครับ มาเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เรามีกัน วันนี้เรามาดูเรื่องพืชดอกกันนะครับ อ้างอิงจากบทเรียนชีววิทยาออนไลน์เรื่อง ดอกไม้ ผลไม้ และเมล็ดพืช เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจพื้นฐานเลยว่า พืชมันสืบพันธุ์ยังไง มีอะไรต่างกันบ้าง แล้วก็เอ่อมีเกร็ดอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับผลไม้ที่เราอาจจะเข้าใจผิดมาตลอด
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลนี้ก็ให้ภาพรวมค่อนข้างดีนะคะ เรื่องโครงสร้างพื้นฐาน การแบ่งประเภทพืชดอก ซึ่งจริง ๆ มันหลากหลายมากเลยนะคะ ตั้งแต่แบบพืชล้มลุกอายุสั้น ๆ ไปจนถึงไม้ยืนต้นที่อายุเป็นร้อยๆ ปีเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นมาเริ่มกันเลย แหล่งข้อมูลเขาเริ่มจากการแบ่งพืชดอกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ก่อน คือใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ เอ่อ ผมคุ้นๆว่าเหมือนจะดูจากพวกกลีบดอกได้ใช่ไหมครับ อย่างลิลลี่เนี่ยมี สาม กลีบ เทียบกับกุหลาบมี ห้า กลีบอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ นั่นเป็นจุดสังเกตง่าย ๆ เลยค่ะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือ monocots เนี่ย ส่วนประกอบดอกเขามักจะเป็น สาม หรือเอ่อทวีคูณของ สาม นะคะ แล้วก็เส้นใบจะเรียงขนานกัน นึกภาพก็เช่นพวกหญ้า กล้วยไม้อะไรพวกเนี้ยค่ะ ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่หรือ dicots ซึ่งอันนี้จะมีจำนวนเยอะกว่ามาก เกือบเกือบสามใน สี่ ของพืชดอกทั้งหมดเลย ส่วนประกอบดอกก็มักจะเป็น สี่ หรือ ห้า หรือทวีคูณของ สี่ หรือ ห้า แล้วเส้นใบจะเป็นร่างแห พบในพวกต้นไม้ไม้พุ่มส่วนใหญ่เลย
อ๋อครับ เข้าใจแล้วครับ แล้วตัวโครงสร้างดอกไม้เองล่ะครับ ที่แบบสุดท้ายมันจะกลายเป็นผลเนี่ย มันมีส่วนประกอบอะไรสำคัญบ้างครับ
โครงสร้างหลักๆ จริง ๆ คล้ายกันนะคะ เริ่มจากข้างนอกสุดจะเป็นกลีบเลี้ยง sepals ที่มักจะเขียวๆหน่อย ถัดเข้ามาก็เป็นกลีบดอก petals ที่สีสวยๆ ไว้ล่อแมลงไงคะ แล้วข้างในสุดก็เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ ก็จะมีเกสรเพศผู้ stamens ที่สร้างละอองเรณู กับเกสรเพศเมีย pistil ซึ่งตรงฐานของเกสรเพศเมียที่มันพองๆออกอันนั้นคือรังไข่ ovary ค่ะ แล้วข้างในรังไข่ก็จะมี ovule อยู่
อ๋อ รังไข่นี่เองที่สำคัญใช่ไหมครับ เพราะมันจะพัฒนาไปเป็นผลไม้ที่เรากินกินกัน แล้วนิยามจริง ๆ ของผลไม้เนี่ยมันต่างจากผักยังไงครับ ถ้าว่ากันตามหลักพฤกษาศาสตร์
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ผลไม้เนี่ยตามนิยามทางพฤกษาศาสตร์ก็คือ รังไข่ที่มันเจริญเต็มที่แล้ว แล้วก็มักจะมีเมล็ดอยู่ข้างใน ส่วนผักนี่อาจจะเป็นส่วนอื่น ๆ ของพืชไปเลยค่ะ เช่นใบอย่างผักกาด หรือลำต้นอย่างมันฝรั่ง หรือแม้แต่ดอกก็บรอกโคลีไงคะ ทีนี้ผนังผลไม้หรือที่เรียกว่า pericarp เนี่ยมันจะมี สาม ชั้นนะคะ ข้างนอกสุดคือ exocarp หรือเปลือกนอกนั่นแหละค่ะ ถัดมาเป็น mesocarp ก็คือเนื้อที่เรากินกัน และชั้นในสุดคือ endocarp ที่หุ้มเมล็ด ซึ่งบางทีก็แข็งโป๊กเลย อย่างเปลือกแข็งๆในลูกท้อ หรือบางทีก็บางๆเหมือนกระดาษอย่างในแอปเปิลค่ะ
โห ละเอียดเลยครับ เห็นภาพชัดเจนเลย ทีนี้ผลไม้เองก็มีหลายแบบมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แหล่งข้อมูลเขาจำแนกไว้ยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ เยอะมาก หลักๆ เลยเขาแบ่งเป็นผลเดี่ยว simple fruits ก่อน คือมาจากดอกเดียว อันนี้ก็อาจจะเป็นผลสด fleshy คือมีเนื้อเยอะๆ หรือเป็นผลแห้ง dry ก็ได้
เอาผลสดก่อนดีกว่าครับ อันนี้น่าจะคุ้นเคยกัน มีอะไรที่แบบน่าสนใจหรือที่เราอาจจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆ บ้างครับ
มีค่ะ มีที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ drupe หรือผลมีเมล็ดเดี่ยว แล้วก็มีเปลือกแข็งหุ้มเมล็ด ตัวอย่างก็เช่น ท้อ มะม่วง มะกอก พวกนี้ใช่หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่อาจจะเซอร์ไพรส์คือมะพร้าวค่ะ
มะพร้าวเนี่ยนะครับ จริงเหรอครับ
จริงค่ะ มะพร้าวก็เป็น drupe เหมือนกัน ไอ้เปลือกนอกที่เป็นเส้นใยๆนั่นคือ exocarp ส่วนกะลาแข็งๆ ข้างในนั่นแหละค่ะ endocarp มันช่วยให้ลอยน้ำไปได้ไกล
โห ไม่เคยรู้เลยครับ สุดยอด แล้วมีแบบอื่นอีกไหมครับ ผลสด
ๆ มีค่ะ อีกกลุ่มที่คนพูดถึงบ่อยคือเบอร์รี่ พวกนี้มักจะมีหลายเมล็ด เนื้อนุ่มๆ เช่น มะเขือเทศ องุ่น กล้วย พวกนี้เป็นเบอร์รี่นะคะ แต่แต่ที่คนชอบเรียกเบอร์รี่ แต่จริง ๆ ไม่ใช่ก็คือพวกสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่ค่ะ
เอ้าเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
เพราะพวกนั้นนะคะ มันเป็นผลกลุ่ม aggregate fruits คือมาจากดอกเดียวนะคะ แต่ดอกนั้นมันมีเกสรเพศเมียหลายอัน แล้วแต่ละอันก็กลายเป็นผลย่อยๆ มารวมกันอยู่บนฐานรองดอก นอกจากนี้ก็มีเบอร์รี่แบบพิเศษอีกอย่างพวกแตงต่างๆ ฟักทอง แตงโม อันนี้เรียก pepo หรือพวกผลไม้ตระกูลส้มก็เรียก hesperidium ค่ะอ้อแล้วก็มีpome อีก อย่างแอปเปิลสาลี่ อันนี้พิเศษตรงที่เนื้อส่วนใหญ่ที่เรากินน่ะ มันมาจากฐานรองดอกที่พองโตขึ้นมา ไม่ใช่มาจากผนังรังไข่อย่างเดียว
โอ้โห ฟังแล้วอึ้งไปหลายอย่างเลยครับ มะพร้าวเป็น drupe สตรอเบอรี่ไม่ใช่เบอร์รี่ แอปเปิลก็มาจากฐานรองดอก แสดงว่าที่เราเรียกเรียกกันในชีวิตประจำวันนี่ คือคนละเรื่องกันหลักพฤกษศาสตร์เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วแล้วพวกผลแห้งล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ผลแห้งก็มีสองแบบหลักๆ ค่ะ คือแบบที่แก่แล้วแตก กับแบบแก่แล้วไม่แตก แบบที่แก่แล้วแตกที่เจอบ่อยๆ ก็คือฝัก legume ของพวกพืชตระกูลถั่วทั้งหลายแหล่เลยค่ะ ถั่วลันเตา ถั่วเหลือง ถั่วเขียวเอ่อรวมไปถึงถั่วลิสงด้วยนะคะ อันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริง ๆ มันคือฝักที่ไปแก่ใต้ดิน
ถั่วลิสงเนี่ยนะ เป็นฝัก โห วันนี้ได้ความรู้ใหม่เยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ ส่วนแบบที่แก่แล้วไม่แตกก็มีหลายอย่าง เช่น อะคีน อย่างเมล็ดทานตะวันที่เราเห็นเป็นเมล็ด จริง ๆ เปลือกสีดำๆนั่นคือผลนะคะ เมล็ดจริง ๆ อยู่ข้างในอีกที แล้วก็มี nut หรือผลเปลือกแข็งเมล็ดเดียว จริง ๆ อันนี้ตามนิยามเป๊ะๆ ก็เช่น hazelnut oak แต่แต่พวกที่เราชอบเรียกว่า nut อย่างอัลมอนด์หรือวอลนัทเนี่ย จริง ๆ ไม่ใช่ nut แท้ทางพฤกษศาสตร์นะคะ พวกนั้นเป็นเมล็ดที่อยู่ในผลแบบ drupe คล้ายๆท้ออะค่ะ
อะไรนะครับ แอลมอนด์ไม่ใช่ nut โอเคครับ อันนี้ช็อกอีกแล้วครับ โอ้โหเลาะ
ค่ะ แล้วก็มีอีกแบบคือซามาราหรือผลมีปีก อย่างลูกเมเปิลที่มันหมุนๆเวลาลมพัดไงคะ ปีกนั่นแหละค่ะช่วยกระจายไปกับลม
ครับผม เข้าใจแล้วครับ สุดท้ายครับ เรื่องการกระจายเมล็ดกับการงอกล่ะครับ พืชมันมีวิธีฉลาดฉลาดยังไงด้าง
โอ้โห เพื่อฉลาดมากค่ะเรื่องนี้ บางชนิดก็อาศัยลมเลย ให้พัดเมล็ดที่มีปีก หรือมีขนปุยๆ ไปไกลๆ อย่างแดนดี้ไลออน บางชนิดก็อาศัยสัตว์ แบบว่าให้สัตว์กินผลเข้าไป แล้วก็ไปถ่ายเมล็ดออกที่อื่น หรือบางทีก็มีหนามมีตะขอเกาะติดไปกับขนสัตว์อย่างหญ้าเจ้าชู้ หรือบางชนิดก็ลอยน้ำไปเลย อย่างมะพร้าวที่เราคุยกันเมื่อกี้ ส่วนการงอกเมล็ดข้างในก็จะมีใบเลี้ยงคอทิเลดอน เป็นแหล่งอาหารสะสมนะคะ ใบเดียวในใบเลี้ยงเดี่ยว สองใบในใบเลี้ยงคู่ แต่การจะงอกได้เนี่ย มันก็ต้องการเงื่อนไขเฉพาะของมัน บางทีต้องผ่านช่วงพักตัวก่อน หรือต้องการน้ำ อุณหภูมิ หรือแม้แต่แสง หรือความมืดที่พอเหมาะค่ะ
ครับ สรุปแล้วการเจาะลึกวันนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่การจำแนกพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ใบเลี้ยงคู่ โครงสร้างดอกไม้ ผลเมล็ด ไปจนถึงความหลากหลายของผลไม้ที่แบบ โอ้โห น่าทึ่งมาก แล้วก็มีข้อเท็จจริงที่ทำให้เราต้นมองเอ่อมะพร้าว สตรอเบอรี่ถั่วลิสงอัลมอนด์เปลี่ยนไปเลย
ใช่ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ พอเราเข้าใจนิยามทางพฤกษศาสตร์พวกนี้แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าครั้งต่อไปเวลาเราเดินเลือกซื้อผลไม้ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือแค่มองต้นไม้ใบหญ้ารอบๆตัวเราเนี่ย เราจะเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดหรือความเชื่อมโยงอะไรที่มันต่างไปจากเดิมบ้างไหม อืม อันนี้น่าจะเป็นมุมมองที่น่าสนใจให้ลองไปคิดต่อดูนะคะ